เรียกเลย
ฮะ
เรียก เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะ เสียวชิบหายเลย เข้ามากันนี่เข้ามากันนี่
ฮึ ฮึ
ดูครับ มัน ดินมันก็แข็ง ประมาณหนึ่งนะครับ โอ้โห มันเจาะลงเลย โอ้โห มันสะเทือนเนาะ ซี่ลง โอ้ย สุดยอดเลย โอเคครับผมเอา โอเคครับ ก็ หลังจากที่จอดมานาน เต็มเลย สนามไม่เหมาะนะครับ สนามไม่เหมาะ แต่ มันอยากบิน ดูครับท่านผู้ชม ไอ้ ฝุ่นขี้ฟางที่เขาเผา ผมคิดว่าลูกสูบผมน่าจะเปลี่ยนสีแล้วเลยไอ้ห้องเผาไหม้ผม เต็มเลยครับ <laughs> ขนาดไอ้ ตามไอ้ เฟรมนี่ยังติดเต็มเลย สุดยอดมาก โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ตากล้อง <laughs> สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชม